เราไม่เหลืออะไรอีกแล้วพ่อเอ้ย ทั้งไรนา บ้านก็ต้องแบ่งขายไป เหลือพอซุกหัวนอน กรรมอะไรของเราเนี่ย <laughs> ป้าสำรวยร้องไห้ หลังจากระบายความในใจให้ลุงสนองสามีฟัง เกิดอะไรขึ้นกับลูกชายลูกสาวเราเนี่ย จะทำยังไงได้ ก็เขาเป็นลูกเรา อย่าเสียใจไปเลยแม่เอ้ย ถึงอย่างไร เราก็ยังมีที่ซุกหัวนอน มีนาไว้ปลูกข้าวกินบ้าง ยังไม่อดตายหรอก ลุงสนองและป้าสำรวย เมื่อก่อนแกเป็นเศรษฐี ซึ่งร่ำรวยมาก บ้านทรงไทยหลังใหญ่เป็นหมู่ ล้วนแต่ไม้สักทั้งหลัง ลุงสนองมีพี่ชายบวชเป็นสมภารอยู่ที่วัด ชื่อสมภารสาย มีฐานานุกรมเป็นพระครู เป็นพระที่มีคนนับถือมาก เพราะเปี่ยมไปด้วยเมตตา มีวิชาความรู้ทั้งทางธรรมและเวทมนต์คาถา จึงมีคนขึ้นมาก มาทำบุญและร่วมก่อสร้างวัด และถวายของ ถวายปัจจัยมากมายไม่เคยขาด ความที่ลุงสนองเป็นน้องชาย จึงได้อยู่ใกล้ชิดกับสมภารผู้เป็นพี่ เงินทองต่างๆ อาจารย์สายก็ให้น้องชายเป็นผู้ดูแล แต่ด้วยความโลภของลุงสนอง ก็แอบยักยอกเงินทองของวัดเข้ากระเป๋าตัวเอง สนองเอ้ย เงินที่ญาติโยมเขามาทำบุญน่ะ เขาอนุโมทนายกมือท่วมหัวแล้ว อย่าได้ริอ่านเอาไปเชียวนา เงินพวกนี้ร้อนเป็นไฟเลยละ เวรกรรมไม่ต้องถึงชาติหน้าเลย มันย้อนกลับมาหาเราชาตินี้เลยล่ะ จำไว้ จ้าหลวงพี่ ฉันจะดูแลเงินวัดไม่ให้หายไปสักสลึงเฟือง เชื่อฉันเถอะ บ้านช่องนาไร่ทรัพย์สมบัติของฉันกับสำรวยนะก็มากมายกายกองอยู่แล้ว ไว้ใจฉันได้ สมภารสายท่านก็เตือนสอนน้องชายไป แต่ท่านไม่รู้หรอกว่าลุงสนองน้องชายนั้นโลภมากขนาดไหน เงินทั้งนั้นของสวยๆนี่อีกแบ่งไปใช้บ้างไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย บาปกรรมที่ไหน เงินก็คือเงินไม่เห็นมีตัวบาปสักหน่อย ครั้งที่มีกฐินมีผ้าป่า แกก็จะยักยอกเงินของวัดเอาไปเป็นส่วนตัวบ้าง กรรมการหรือชาวบ้านก็ไม่มีปากที่จะไปคัดค้าน เพราะเห็นว่าเป็นน้องหลวงตาสายที่ตนเคารพนับถือ แม้ถ้วยชาพวกนี้สวยจริงๆโว้ย บางครั้งญาติโยมก็จะหาเครื่องใช้ไม้สอยที่สวยงามมีราคามาถวายหลวงตาสาย ให้เป็นสมบัติของวัด เวลามีงานการก็จะได้ออกมาใช้ ลุงสนองก็จะกุลีกุจอเข้าไปจัดการ ของพวกเนี้ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง จะเอาเก็บเข้าห้องใส่ตู้ให้เรียบร้อยเลย ไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะ แกก็จะบอกญาติโยมที่นำมาถวาย แต่พอตกค่ำแกจะแบ่งเอาถ้วยชามเหล่านั้นใส่กระบุงปิดด้วยผ้าไม่ให้ใครเห็น แล้วก็เอาใส่เรือเอากลับบ้าน แล้วก็โกหกเมียว่า ฉันซื้อมา เห็นมันสวยดี เผื่อบ้านเราจัดงานอะไรก็จะได้มีของสวยๆงามๆอวดเขาบ้าง ป้าสำรวยนั้นเป็นคนธรรมะธรรมโม ซื่อตรง ไม่รู้หรอกว่าสามีแกชอบยักยอกเอาของเอาเงินของวัดมา แกอยู่กินกับลุงสนอง มีลูกสองคน คนโตเป็นผู้หญิงชื่อมาลี ส่วนลูกคนสุดท้องเป็นผู้ชายชื่อดอกรัก กำลังอยู่ในวัยหนุ่มสาว มาลีนั้นอายุ19 หน้าตาสวยหมดจด รูปร่างดี ผิวสีน้ำผึ้ง หน้าตาคมขำ พูดจาอ่อนหวาน มีหนุ่มๆเข้ามาตามจีบอยู่หลายคน หนึ่งในคนนั้นก็คือวสันต์ลูกชายเศรษฐีในตลาด วสันต์เป็นลูกชายคนโต นิสัยเกกมะเรเกเร ไม่ทำอะไร วันๆก็เที่ยวเตร่เฮฮาตามประสาลูกชายคนโต โถเตียง เงินทองเราก็มีเยอะแยะ ใช้ไปก็ไม่หมด ไม่เห็นต้องทำงานเลย เงินทองใช้ไปทุกวัน ทำไมจะไม่มีวาโมะพูดออกมาไล่ โตจนป่านนี้แล้วมาช่วยพ่อแม่บ้างสิ ต่อไปพ่อแม่ตายจะได้ทำธุรกิจต่อไป ไม่เผื่อแต่งงานมีลูกมีเมีย จะได้สืบทอดต่อให้ลูกให้หลานนำไป เอางั้นก็ได้เตีย ไปขอมาลีให้ฉันสิ ฉันก็จะได้มาช่วยเตียกับแม่ทำงาน เท่าแก่ร้านขายของวัสดุก่อสร้างในตลาด เป็นพ่อของวสันต์ขายทั้งอิฐหินปูนทรายไม้ก่อสร้างบ้าน แกเป็นคนจีน แกได้เมียเป็นคนไทย วสันต์มีน้องสาวอีกคนหนึ่งไปเรียนอยู่ในกรุงเทพ ไล่เตี่ยกับแม่ลือก็รู้จักอาสนองอาสำรวยดี ฐานะเขาก็ดี ไร่นาก็มีเยอะแยะ บ้านช่องใหญ่โต ก็เหมาะสมกับลือ แต่ผู้หญิงเขาชอบลือหรือเปล่าอ่ะ แหมเตี่ย ฉันคบกับมาลีมาตั้งนานแล้ว ฉันดูนะอีก็ชอบฉัน ไม่ต้องห่วงหรอกเตี่ย ไล่ถ้าลือแต่งงานไปแล้ว ต้องหยุดเที่ยวเตะนะ มาดูแลร้านนะ ไม่งั้นเตี่ยไม่ไปขอผู้หญิงให้นะ จ่าเตี่ยสัญญา ถ้าแต่งกับอีแล้ว ฉันสัญญาฉันจะช่วยเตี่ยจ้ะ แล้วเฒ่าแก่ก็สู่ขอมาลีให้วสันต์ จัดงานแต่งงานกันอย่างใหญ่โต แต่งงานแล้วก็พามาลีไปอยู่ที่บ้านในตลาดด้วย ตามธรรมเนียมจีนที่เอาลูกสะใภ้เข้าบ้าน ส่วนดอกรักนั้นอายุ 17 ห่างจากพี่สาว2 ปี พ่อรักและตามใจมาก พี่สนองทำไมตามใจดอกรักแบบนี้ล่ะวันก่อนไปตีกับเขามาพี่ก็ยังเข้าข้างลูก ทั้งๆที่ลูกเราผิดไปหาเรื่องเขาก่อน แหมก็เรามีลูกชายคนเดียว หรือแกจะให้เขาจับลูกแกเข้าคุกให้ยายรวย ก็ตักเตือนมันบ้างสินี่อะไรตามใจจนเสียคนหมดแล้ว วันๆไม่ทำอะไร นาไร่ไม่เคยไปเหลียวแล ให้เรียนต่อก็ไม่เรียน แกนี่บ่นจังเลย เงินทองไรนาเราก็มีมากมายนาก็จ้างเขาอยู่แล้วจะให้มันไปทำอะไร ถ้าคนเราทำอะไรไม่เป็นจะดูแลลูกจ้างได้ยังไง แล้วนี่มันไปไหนอีกล่ะเนี่ย กลุ้มใจจังกับไอ้ลูกชายคนนี้ มันไปเที่ยวกับพวกเดี๋ยวมันก็กลับ ดอกรักไปเที่ยวกับพวกแถวๆอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งมีงานสงกรานต์ประจำปี แล้วเกิดไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งเข้าที่มาเที่ยวงาน น้องสาวมากับใครจ๊ะ พี่พาไปเที่ยวได้ไหม เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ สาวเจ้ามองหน้าแล้วก็รู้สึกไม่พอใจจึงเดินหนี จะรีบไปไหนล่ะ พลางคว้าข้อมือสาวเจ้า อย่ามายุ่งกับฉันนะ แหมแหมแหมพี่ไม่ได้ทำอะไรหรอกจ้าจะพาไปเที่ยวนะ ปล่อยฉันบอกให้ปล่อย แล้วก็มีคนมาคว้าข้อมือของดอกรัก เฮ้ยทำอะไรวะ แล้วยุ่งอะไรด้วย ก็ผู้หญิงเขาไม่ยอมไปด้วยเอ็งจะไปบังคับเขามันไม่ถูกนะ แล้วไง มันเรื่องของข้า พางก็ปล่อยมือจากหญิงสาว ผลักอกหนุ่มคนนั้นแล้วก็ชกหน้าไปหนึ่งที หนุ่มคนนั้นก็ล้มลง ดอกรักหมายจะกระทืบซ้ำ แต่เขาก็หลบทัน แล้วก็ชกกลับไป ต่างคนต่างต่อสู้กันจนเพื่อนดอกรักอีกสองคนเข้ามาช่วยหมายจะรุมหนุ่มคนนั้น แต่หนุ่มคนนั้นตัวใหญ่กว่า และมีฝีมือมัดมวยไม่เป็นรองใคร ชกหน้าทั้งเตะทั้งต่อยทีบ จนดอกรักกับเพื่อนล้มกลิ้งลงไป ส่วนดอกรักเองเสียทีจะชกชายคนนั้นแต่เขาหลบได้ ดอกรักเสียหลักขาสะดุดก้อนหินล้มลง หัวด้านขวากระแทกเข้ากับเสาปูนอย่างแรง ล้มลงหมดสติเลือดอาบ เพื่อนสองคนเห็นท่าไม่ดีก็รีบพยุงร่างดอกรักนำส่งโรงพยาบาล เวรกรรมเริ่มตามทันลุงสนอง พอได้ทราบข่าว ทั้งลุงสนองกับป้าสำรวย ก็รีบมาโรงพยาบาล ดอกรักลูกเป็นไงบ้าง ใครทำลูกข้า ข้าจะเอาเรื่องกับมัน ไหนเอ็งบอกมาสิ ลุงสนองถามเพื่อนของดอกรักทั้งสองคน ทั้งสองคนก็บอกว่าไม่รู้จัก เพราะไปมีเรื่องกันในงานวัด ลุงสนองก็ให้คนรีบสืบจนได้ความว่า เป็นลูกกำนันอีกตำบลหนึ่ง ส่วนดอกรักนั้นได้รับความกระทบกระเทือนสมองอย่างแรง คนไข้อาจจะต้องนอนแบบนี้ไปอีกนานครับ เพราะสมองกระแทกกับเสา ได้รับความกระทบกระเทือนมากๆครับ อาจจะต้องรักษาอีกยาวครับ ลุงสนองเสียใจและก็แค้นใจมาก ดอกรักนอนแน่นิ่งเป็นเดือน ต้องให้อาหารทางสายยาง แกเห็นท่าไม่ดี ก็อยากจะพาลูกไปรักษาตัวในกรุงเทพ ค่ารักษามันแพงนะพี่ในกรุงเทพน่ะ จะหมดเท่าไรข้าไม่ว่า ขอให้ดอกรักมันหายก็พอ ลุงสนองก็พาดอกรักไปรักษาตัวในโรงพยาบาลที่กรุงเทพ หมดเงินหมดทองไปมากมาย เงินทองหมดไปมากแล้วนะ รักษาดอกรักอะโรงพยาบาลเอกชนมันแพงมาก ถ้าไม่หายก็เอากลับมาบ้านเถอะ ถือว่าเป็นกรรมเก่า กรรมเกินอะไร ข้าไม่เชื่อ หมดเท่าไหร่เท่ากัน นาไร่ก็ขายไปบ้างกลัวอะไร ลุงสนองไม่ยอม ป้าสำรวยก็จำใจจะต้องขายนา แปลงแล้วแปลงเล่า ทั้งทองที่มีอยู่ก็ขายไปรักษาลูกจนจะหมด จนไม่ไหวต้องเอาตัวกลับมาอยู่บ้าน นอนเป็นเจ้าชายนิทรา ส่วนวสันต์แต่งงานอยู่กินกับมาลี จนมีลูกชายหนึ่งคน เขาก็รับภาระหน้าที่ทำธุรกิจ เรียนรู้งานจากเตี่ย อยู่มาไม่นาน เตี่ยก็เกิดหัวใจวายกระทันหัน ล่าโลกไป วสันต์จึงรับภาระอันใหญ่ดำเนินธุรกิจต่อจากเตี่ย แต่โดยนิสัยที่ชอบเอารัดเอาเปรียบขี้โกง เวลาขายของก็ชั่งของไม่เต็มกิโล ใครมาซื้ออิฐหินทรายก็ตักให้ไม่ครบตามจำนวน เฮีย เราขายของแบบนี้ลูกค้าจะหนีหมดเอานะเฮีย อย่ายุ่งนะ ดูแลลูกไป เรื่องค้าขายปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉัน ใครๆเขาก็ทำอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครชั่งให้ตรงเป๊ะหรอก มาลีเตือนด้วยความหวังดี ก็ถูกสามีตวัดใส่ ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อ ส่วนแม่ของวสันต์หลังจากสามีตาย ก็ไปอยู่กับลูกสาวที่กรุงเทพเพราะลูกสาวเรียนจบ และก็แต่งงานไปกับหมอคนหนึ่งที่อยู่ในโรงพยาบาล มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ธุรกิจของวสันต์ก็ดำเนินไปได้ด้วยดี เพราะเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในตลาด และลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าเก่าๆ ได้บารมีเตี่ย ตอนที่แกอยู่ แกเป็นคนพูดจาดี จำชื่อลูกค้าได้ทุกคน มนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยม ลูกค้าก็ยังมาอุดหนุนแน่นเหนียวเหมือนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่ง มีเศรษฐีใหญ่คนหนึ่งมาซื้อไม้แปรรูปจะไปปลูกบ้านพร้อมวัสดุก่อสร้าง เถ้าแก่ ผมซื้อของจะไปปลูกเรือนหอให้ลูกชาย เขาจะแต่งงาน เถ้าแก่ดูไม้คุณภาพดีๆให้ผมนะ บ้านหลังใหญ่ด้วย พอดีช่างเขาเขียนใบสั่งซื้อมาให้ เถ้าแก่จัดการของตามนี้นะ แล้วไปส่งให้ด้วยครับ ได้ครับ ผมจะจัดการให้ครบทุกอย่างเลยครับ ไม่ต้องห่วง เสร็จแล้วจะรีบไปส่งให้ครับ วสันต์พอเห็นบิลรายการ เขาก็ตาลุกวาว เพราะคาดคะเนแล้ว งานนี้จะต้องมีกำไรเป็นล้านแน่ๆ ความคิดด้านลบเขาก็บังเกิดขึ้น ถ้าเราสอดไส้ไม้ชนิดอื่นๆ ที่ราคาถูก ขายเป็นไม้สัก กำไรเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวแน่ๆ <laughs> ความคิดของคนโลภไม่ซื่อตรงก็บังเกิดขึ้น เขาเตรียมของที่ไม่ถูกสเปคจัดเข้าไปเป็นจำนวนมาก แล้วก็ส่งให้บ้านเศรษฐีที่มาซื้อนั้น หลายวันผ่านไป เศรษฐีคนนั้นก็มาหาที่ร้าน นี่เถ้าแก่ ผมสั่งไม้สักทั้งหมด ทำไมกลายเป็นไม้อื่นๆเกือบครึ่ง เถ้าแก่ทำแบบนี้ไม่ถูกนะ ค้าขายไม่ซื่อสัตย์เอาเลย อย่ามากล่าวหาผมนะ ผมก็จัดของให้ถูกต้องทุกอย่าง ไม่มียัดไส้แน่นอน จะไม่มีได้ยังไง ก็ช่างที่ทำบ้านให้ผม ยืนยันเลยว่ามีไม้สักมาแค่ครึ่งเดียว ไม่เชื่อก็ตามไปดูได้เลย วสันต์ได้ยินเข้าก็เริ่มมีอารมณ์โกรธ ทั้งๆที่ตัวเองผิด คุณไปซื้อไม้ที่อื่นมา แล้วก็มาซี้ซั้วพูด หาว่าผมส่งไม้ไม่ให้ตามสเปค ผมไม่ไปดูหรอก ขายแล้วขายเลย เงินแค่นี้ ผมไม่โกงคุณหรอก อย่ามากล่าวหากัน ไปเลย ทีหลังไม่ต้องมาซื้อร้านผม จะไปซื้อร้านไหนก็ไป ทำไมต้องพูดจาแบบนี้ด้วย ผมเป็นลูกค้า ก็คุณส่งของให้ไม่ตามสเปค ให้ไปดูก็ไม่ไปดู ยังมาไล่ผมอีก เงินแค่นี้ผมไม่เสียดายหรอก แล้วแต่คุณ เบื่อจริงๆลูกค้าเรื่องมาก พูดจบวสันต์ก็เดินหนีเข้าบ้านไป ปล่อยให้เศรษฐีคนนั้นยืนงงอยู่ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม รู้จักกันน้อยไปเสียแล้ว จะเอาให้หมดตัวเลย ไอ้พวกขี้โกง ค้าขายไม่ซื่อสัตย์ หลังจากนั้นผ่านไป1 เดือน ขณะที่วสันต์กับมาลีและลูกชายเดินทางไปกรุงเทพเพื่อไปเยี่ยมแม่ที่ป่วย ก็มีโทรศัพท์จากลูกน้องโทรมาแจ้งว่า เฮียโรงไม้กับร้านเฮียน่ะโดนไฟไหม้หมดแล้ว เฮียรีบกลับมาด่วนเลย พอสิ้นเสียงวสันต์ ยืนตัวแข็งทื่อ เฮียเฮียเป็นอะไรใครโทรมา มีอะไรมีอะไรเฮียเฮีย มาลีเขย่าตัววสันต์อย่างแรง มาลี ร้านเราไฟไหม้หมดแล้วโรงไม้เราด้วย มาลีตกตะลึงพูดอะไรไม่ออกทั้งสองจึงรีบขับรถกลับมาถึงบ้าน พอเห็นตัวร้านและโรงไม้ที่ถูกไฟไหม้เผาวอดวายดำเป็นตอตะโก วสันต์ถึงกับเข่าทรุด ร้องไห้โฮออกมาโดยไม่อายใคร เฮียดับเพลิงเขาช่วยไม่ได้จริงๆเพราะร้านเราเป็นไม้เชื้อไฟอย่างดีเลยเฮีย และพวกสีพวกทินเนอร์อีกก็ระเบิด ยิ่งลุกเข้าไปใหญ่เลย เห็นตำรวจว่าน่าจะอากาศร้อนจัด ไม่ใช่หรอกมันต้องมีคนแกล้งข้าแน่ๆวสันต์น้ำตาตกใน เขาพอรู้แล้วว่าต้องมีใครแกล้งเขาแน่ๆ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาไปแจ้งตำรวจ วันเวลาผ่านไป ตำรวจก็ไม่สามารถสืบเสาะหาตัวคนร้ายได้ เพราะไม่มีพยานหลักฐานเด่นชัด เราจะทำยังไงกันดีเฮีย เฮียก็ยังไม่รู้ ประกันก็จ่ายมาแต่มันก็ไม่พอกับที่สูญเสียไป พ่อกับแม่มาลีพอมีเงินมาช่วยได้บ้างไหม เราจะต้องฟื้นฟูกิจการกลับมาใหม่ ฉันจะลองถามดู เผื่อจะช่วยอะไรเราได้บ้าง มาลีเอ้ยพ่อกับแม่ก็รักษาน้องไปจนจะหมดตัวแล้ว พ่อพูดกับมาลีที่ยังน้ำตานองหน้า เอาอย่างนี้ มีที่นาอีก2 แปลงแปลงละ10 ไร่ แม่จะขายแปลงหนึ่งไปช่วย บ้านช่องก็จะขายเหลือไว้หลังเดียวพอ เอาไปช่วยลูกกับวสันต์ พ่อกับแม่ก็เห็นแก่หลานตาดำๆ เหลืออีกแปลงหนึ่ง ให้พ่อกับแม่ได้เก็บเป็นค่าเช่านา พอประทังชีวิตไปนะลูกนะ ไหนจะต้องดูแลน้องอีก พ่อกับแม่ก็เหลืออยู่แค่นี้แหละ ลุงสนองกับป้าสำรวยก็ขายบ้านเหลือไว้แค่1 หลัง เพื่อเป็นที่ซุกหัวนอนแล้วก็ขายที่นาไปอีก10 ไร่ เพื่อช่วยลูกสาวกับลูกเขย กรรมนั้นก็ยังไม่หมด วันหนึ่งมีพายุใหญ่ฝนฟ้าคะนอง พัดเอาตู้ซึ่งใส่ถ้วยชามที่ลุงสนองแอบยักยอกมาจากวัด ล้มลงมา ถ้วยชามทุกใบนั้นแตกหมด ไม่เหลือแม้แต่เพียงใบเดียว น่าเสียดายนะพี่ ของสวยๆทั้งนั้นเลย ลุงสนองเริ่มรู้สึกตัว ว่าเป็นเวรกรรมที่ตัวเองยักยอกเงินวัด และก็เอาสมบัติวัดมา ช่างมันเถอะ มันไม่ใช่ของของเรา มันก็ไม่อยู่กับเรา แต่แกก็ไม่เคยเล่าว่าของพวกนี้ได้มายังไง ให้ป้าสำรวยฟัง ส่วนวสันต์กับมาลีก็เริ่มทำร้านใหม่จากเงินที่ได้มา เฮีย ฉันขอร้องแล้วนะ ถ้าขายอะไรให้มันซื่อสัตย์ ค้าขายมันต้องมีความซื่อสัตย์นะเฮียนะ ครั้งที่แล้วเราไม่ต้องไปโทษใครหรอก เราต้องโทษตัวเราเอง ที่ทำไม่ถูกนะเฮียนะ จ้ะมาลี เฮียเองก็เสียใจ เตี่ยทำไว้ให้ มาเสียมาวอดวายเพราะมือเฮีย ต่อไปนี้เฮียจะปรับปรุงตัวใหม่ เลิกคดโกงเอารัดเอาเปรียบ ตั้งแต่นั้นมา วสันต์ก็ปรับเปลี่ยนนิสัย จนกลับมาค้าขายดีเหมือนเดิม เลิกเอารัดเอาเปรียบฉ้อโกงลูกค้า ส่วนลุงสนองก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง เลิกยุ่งกับเงินวัดและก็ข้าวของของวัด กลับมาถือศีลทำบุญ แล้วก็รับสารภาพกับอาจารย์สายผู้พี่ชายด้วยน้ำตานองหน้า หลวงพี่ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว เวรกรรมมันตกถึงลูกถึงหลานในชาตินี้ เฮ้อ ไม่เป็นไร ยังไม่สายหรอก เอ็งก็ได้รับผลกรรมของเอ็งแล้ว จำไว้นะ จะหนีอะไรก็หนีได้ แต่ไม่มีใครหลีกหนีกฎแห่งกรรมไปได้